การที่ได้บ้านราคาต่ำมาเนี่ยคุณมี gap ในการ renovate เนี่ยได้มากขึ้นใส่ option ได้มากขึ้น ตกแต่งให้สวยได้มากขึ้น ที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณไม่ตกแต่งหรือไม่ทำอะไรเลย คน renovate ให้กลับไปสู่สภาพเดิม แบบนี้คุณสามารถตั้งราคาต่ำกว่าตลาด เพื่อที่จะให้ทรัพย์ตัวนี้ขายออกได้ง่ายขึ้น ข้อดีและข้อเสียของการประมูลบ้าน
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ใครหลายๆท่านที่ติดตามผมมาแล้วคงทราบดีว่าผมเนี่ยประมูลบ้านมาอย่างต่อเนื่องเลยคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย วันนี้จะเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังว่าแบบนี้คุณควรที่จะลงมาเล่นไหม ก่อนอื่นเรามาทราบข้อดีกันก่อน ข้อที่หนึ่ง ราคาถูกกว่าท้องตลาด ต้องบอกว่าการประมูลบ้านเนี่ยเป็นการยึดมาเพื่อที่จะขายทอดตลาด ดังนั้นเนี่ยราคาประเมินส่วนมากแล้วจะประเมินจากกรมธนารักษ์ ราคาธนารักษ์จะถูกกว่าตลาดโดยส่วนมากนะประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้น ข้อที่สอง เพิ่มโอกาสในการลงทุน ต้องบอกว่าสำหรับนักรีโนเวทบ้านแบบผมนะคุณผู้ชม การที่ได้บ้านราคาต่ำมาเนี่ยคุณมี gap ในการ renovate เนี่ยได้มากขึ้น ใส่ option ได้มากขึ้น ตกแต่งให้สวยได้มากขึ้น ที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณไม่ตกแต่งหรือไม่ทำอะไรเลย คน renovate ให้กลับไปสู่สภาพเดิม แบบนี้คุณสามารถตั้งราคาต่ำกว่าตลาด เพื่อที่จะให้ทรัพย์ตัวนี้ขายออกได้ง่ายขึ้น และต่อมาข้อที่สามนั่นก็คือ มีทรัพย์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ทาวน์โฮม คอนโด โกดัง ที่ดิน หรือไม่ว่าจะเป็นโรงแรม อ่ะโรงแรมเนี่ยผมเห็นนะ หลายร้อยล้านก็มีขายทอดตลาดมีการประมูลเหมือนกัน แต่นัก renovate แบบผมคุณผู้ชม อาศัยประเภทแบบซื้อมา renovate แล้วก็ขายไปประเภทบ้านเนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างเยอะในแถบกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งต้องบอกให้เลยว่าช่วงนี้มีของขายเยอะมาก ทราบข้อดีกันแล้วต่อมาข้อเสียกันบ้าง ข้อที่หนึ่งไม่สามารถเข้าไปดูทรัพย์ได้ล่วงหน้า เนื่องจากบังคับคดีนะครับเขาถูกบังคับนะเพื่อที่จะขายทอดตลาด คุณจะแบบพี่ครับขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้บ้านพี่จะประมูลแล้ว เจ้าของบ้านร้อยละเก้าสิบเก้าไม่มีใครอยากให้เข้าไปดูบ้านของตัวเองที่ถูกบังคับขายทอดตลาด ผมใช้คำว่าบังคับขายนะ ดังนั้นไม่ดูบ้านคุณก็มีความเสี่ยง ข้อที่สองผู้อาศัยเดิมหรือคนเดิมหรือเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออก ถ้าเป็นเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออกอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการฟ้องขับไล่ ฟ้องขับไล่แล้วไม่ออกก็ต้องออกหมายจับ หรือคนที่อยู่ไม่ใช่เจ้าของ อันนี้ต้องไปสืบนะว่าคนที่อยู่เนี่ยชื่ออะไรยังไงนู่นนี่นั่น แล้วมาฟ้องขับไล่แล้วค่อยออกหมายจับในกรณีไม่ออก ดังนั้นตรงนี้จะต้องใช้เวลาและใช้เงินพอสมควร ข้อที่สามจะต้องมีเงินก้อนพอสมควร เงินก้อนที่นี้ไม่ใช่แบบก้อนแค่นี้นะ เงินที่สามารถเอาไปจ่ายหรือเอาไปปิดได้แบบเงินสดเนี่ยเพราะว่าบางทรัพย์บางกรณีคุณจะกู้ธนาคารระยะเวลาอาจจะไม่เพียงพอหรือเขาอาจจะไม่ได้ support ขนาดนั้นยกตัวอย่างเช่นผมเคยประมูลบ้านบางหลังนะครับประมูลได้เสร็จเรียบร้อยผมจะทำการกู้ธนาคารไปอ้อนวอนเจ้าของบ้านเดิมที่ถูกบังคับขายทอดตลาดเขาก็ไม่ยอมให้คนที่ประเมินบ้านเนี่ยเข้าไปยังไงยังไงประเมินบ้านเข้าไม่ได้ผมก็กู้ไม่ได้เคสแบบนี้หาเงินสดเหนื่อยเลยครับข้อที่สี่การแข่งขันสูงในบางทรัพย์ในบางทรัพย์คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าบ้านหลังเนี้ยราคาตลาดห้าล้านแต่ประมูลหกล้านเจ็ดล้านก็มีเหมือนกันต้องบอกให้เลยว่าบางทรัพย์บางทำเลคนอยากได้จริงๆเขายอมซื้อแพงกว่าราคาตลาดเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยไม่มีใครขายแล้วผมเคยไปประมูลที่แถวจุฬาคุณผู้ชมเป็นตึกแถวนี่แหละราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองล้านบาทคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าจบกันที่สิบเจ็ดล้านบาทโอ้โหผมเตรียมเงินไปแค่ประมาณ สามสี่ ล้านเองก็คือกะจะซื้อแพงกว่าเท่าตัวเนี่ยสักเท่าหนึ่งแต่มันดันมากกว่าที่ผมเตรียมไปหลายเท่าตัวต่อมาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายอาจจะมีภาระหนี้สินค้างเก่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดหนี้จำนองทรัพย์บางทรัพย์เปิดราคาต่ำมากแต่หนี้จำนองดันแพงกว่าราคาตลาดอีกยกตัวอย่างเช่นเปิดราคามา แปดหมื่น บาทแต่หนี้จำนองเนี่ยสามล้านบาทซึ่งบ้านแบบเดียวกันแถวนั้นขายแค่สองล้านแบบนี้ก็มีต้องระวังไว้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกค่าส่วนกลางถ้านิติบุคคลเก็บคุณย้อนหลังเมื่อคุณประมูลได้แบบนี้คุณไม่ต้องจ่ายเขาจะนับตั้งแต่วันที่คุณประมูลได้นะครับเรื่องของค่าส่วนกลางและสรุปคลิปคลิปนี้นะครับต้องบอกกันเลยว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าคุณยังไม่มีประสบการณ์นะครับติดตามช่องผมไว้ให้ดีผมจะเล่าเกี่ยวกับทรัพย์บังคับคดีอย่างละเอียดแบบที่คุณน่ะอาจจะไม่ต้องไปเรียนลงคอร์สที่ราคาหลักหมื่นหลักพันอะไรก็แล้วแต่มาดูช่องเราติดตามเอาไว้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ